สวัสดีครับพี่น้องครับมื้อนี้นะครับกสิพาเข้ามา ชมสวนนะครับ แปลงนี้นะครับ ใส่ปุ๋ยเคมีนะครับใส่ปุ๋ยเคมีรองพื้นนะครับก่อนจะ ยกล่องมาเสียบนะครับปุ๋ยสูตรใดนะครับผมใส่ปุ๋ยยูเรียนะครับปุ๋ยยูเรีย สี่สิบหกศูนย์ศูนย์ นะครับกะ มาผสมกันกับสูตรสิบห้านะครับสองตัวนะครับเอามาวานรองพื้นนะครับ ผมเอาใส่ปุ๋ยยูเรียนี่นะครับผมใส่ซีไลนะครับใส่ซีไล ใส่ปุ๋ยยูเรียหนึ่งกระสอบ ผสมกันกับสูตรสิบห้านะครับหนึ่งกระสอบ นะครับห้าสิบกิโลกรัมเป็นร้อยกิโลกรัมนะครับแต่ว่าแบ่งใส่วานให้ทั่วนี่สี่ไลนะครับเป็นสองสอบ อันนี้นะครับเอามาผสมกันแล้วนะครับก่อนจะ ให้เพิ่นยกล่องนะครับเอามาวานนะครับวานก่อนแหละก็ยกล่องนะครับเอาปุ๋ยยูเรียนะครับ สี่สิบหกจุดศูนย์ บวกกันกับสูตรสิบห้านะครับอ่า เป็นอย่างจังเอาปุ๋ยยูเรียมา ผสมกับสูตรสิบห้านะครับเพื่อเร่งการเจริญเติบโตนะครับปุ๋ยยูเรียนะครับเพิ่นสิงามเร็วนะครับเพิ่นสิงามเร็วนะครับแล้วก็ ใส่ผสมกันนะครับใส่ผสมกันหนึ่งต่อหนึ่งนะครับอ่าวานได้สี่ไร่นะครับ วานร่องพื้นไถกบไปนะครับวานร่องพื้นไถกบนะครับแล้วก็ยกล่องนะครับแปลงนี้นะครับใส่ไปแล้วนะครับหลังจากใส่ไปแล้วนะครับ อ่ากระเฮ็ดคือกันนะครับใส่ปุ๋ยน้ำฉีดนะครับแปลงนี้ปุ๋ยน้ำฉีดยี่สิบห้า ห้าห้านะครับบวกน้ำยาเร่งรากนะครับ เพื่อเร่งการเจริญเติบโตหลักให้เพื่อแตกรากได้เร็วนะครับเป็นหัวใหญ่หัวยาวแน่นะครับได้ซ้ำได้ก็เอานะครับบางสายพันธุ์เพิ่นก็หัวยาวยาวนะครับบางสายพันธุ์ก็เร่งการเจริญเติบโตผสมเข้าไปก็ อ่าก็หัวยาวขึ้นนะครับก็หัวยาวขึ้นนะครับ จังหวะภาพพี่น้องมาชมนะครับสูตรนี้ใส่ปุ๋ยยูเรียนะครับแล้วก็ปุ๋ยเคมีสูตรสิบห้า สิบห้าผสมใส่กันนะครับแล้วก็เอามาวานรองพื้นก่อน อ่ะเพราะว่าผมจะเน้นเป็นการรองพื้นนะครับเพราะว่าการรองพื้นเนี่ยนะครับจะเฮ็ดให้ นะครับหัวมันเฮ้านี่นะครับหัวใหญ่นะครับมีการเจริญเติบโตดีแล้วก็ มันของเฮ้านี่นะครับจะมีถาดอาหารมีอาหารกินไปได้ตลอด อยู่ในใต้ดินนะครับผมเพราะว่าเฮ้าใส่ทางดิน น้ำนะครับเฮ้าจะ บ่เป็นห่วงว่า มันเฮ้านี่จะบ่มีปุ๋ยมีถาดอาหารกินนะครับอันดับแรกเลยนะครับสำคัญที่สุดเลยนะครับผม ก่อนเฮาจะเสียบมันอย่ามองข้ามครับพี่น้อง อ่าก็นี่ผลงานนะครับนี่ผลงานนะครับหลังจากเสียบไปแล้วนะครับ อ่ามันเพิ่นแท่งยอดขึ้นมาคือผมเบาล่ะครับผมก็เฮ็ดสูตรเก่านั่นแหละนะครับผมก็เฮ็ดสูตรเก่านั่นแหละนะครับอ่าหลังจาก อ่าเสียบไปแล้วนะครับประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ มือนะครับผมก็มาฉีดนะครับฉีดปุ๋ยน้ำปุ๋ยเกล็ดนะครับปุ๋ยเกล็ดอ่ายี่สิบห้า ห้าห้าผสมน้ำยาเร่งราก บางคนถามว่าผสมจังใดเฮ็ดจังใด นะครับ กะ อันดับแรกนะครับหลังจากที่เพิ่นแท่งยอดขึ้นมาแล้วนะครับแต่ว่าร่องพื้นแล้วก็ทิ่มไปสักระยะหนึ่งให้เพิ่นใหญ่มีการเจริญเติบโตขึ้นมาแน่นะครับหลังจาก อ่าประมาณ ยี่สิบมือนะครับยี่สิบมือนะครับภายในเดือนหนึ่งนี่แหละนะครับพี่น้องพี่น้องมาเบิ่งโหลดว่ามันเขามีการเจริญเติบโตแบบใดนะครับมันกำลังงามนะครับขึ้นมาประมาณอ่า ประมาณข้อมือหนึ่งสองข้อมือนะครับสามารถฉีดได้ครับพี่น้อง สามารถฉีดได้นะครับกะกะระยะเวลากับประมาณอ่า สองสามสัปดาห์นะครับบ่เกินบ่น่าจะเกินยี่สิบมื้อนะครับ อ่าก็สามารถฉีดปุ๋ยน้ำนะครับยี่สิบห้า ห้าห้านะครับบวกน้ำยาเร่งรากได้แล้วครั้งที่หนึ่งนะครับพี่น้อง อ่าฉีดน้ำยาเร่งรากครั้งที่หนึ่งได้แล้วนะครับ ฉีดแบบใดนะครับส่วนผสม กะ อ่าปุ๋ยเกตนะครับยี่ห้าห้าห้านี่เฮากะผสมไปสองซอนพูนๆนะครับสองซอนแกงนะครับ ต่อน้ำยี่สิบลิตรนะครับต่อถังฉีดยาเฮานะนะครับถังฉีดนะครับถังฉีดที่เฮาเตรียมมาฉีดพวกปุ๋ยน้ำปุ๋ยต่างๆนานาพวกฮอร์โมนนะครับบวกน้ำยาเร่งรากนะครับน้ำยาเร่งรากกะ หนึ่งฝาหนึ่งถึงสองฝานะครับเอาฝาเพิ่นน่ะละตวงนะครับหนึ่งถึงสองฝานะครับกะผสมเข้าไปกะนำมาฉีดได้นะครับผม เป็นการจบนะครับ ขั้นตอนการฉีดปุ๋ยน้ำครั้งที่หนึ่งนะครับผมการย่างฉีดปกตินะครับแกงซ้ายแกงขวานะครับให้เพิ่นถือใบนะครับถือใบเพิ่นลงไปในดินกับบ่เป็นหยังครับเพิ่นถือดินกับบ่เป็นหยังนะครับตัวนี้ก็เป็นปุ๋ยเป็นธาตุอาหารคือเก่านะครับเพิ่นก็สิ วงจรของเพิ่นเพิ่นก็สิกินของเพิ่นไปเองนะครับผมแต่ว่าเน้นทั้งใบก็คือว่าเพิ่นได้กินธาตุอาหารโดยตรงนะครับได้รับธาตุอาหารโดยตรงทั้งใบนะครับอันดับที่สองนะครับผมอ่าเน้นผมสิเน้นเป็นการรองพื้นไปก่อนนะครับ อ่าจะบ่มีปัญหานะครับอ่าจะบ่ได้ว่าโอ้ยอ่าส่วนเฮาสิมาหยอดปุ๋ยนะครับเฮาฉีดปุ๋ยน้ำจักสิได้ผลส่ำใดบ่ต้องอ่าบ่ต้องคิดจังซั่นนะครับแต่ว่าถ้าเฮาได้หว่านรองพื้นไปแล้วบ่ว่าจะเป็นปุ๋ยอินทรีย์ปุ๋ยเคมีนะครับหว่านรองพื้นไปแล้วนะครับจังได๋พืชเฮานะครับมันเฮานี่ก็ได้กินธาตุอาหารแน่นอนนะครับมีอ่าปุ๋ยได้กินแน่นอนนะครับพี่น้อง จังหวะตัวนี้นะครับได้อ่าใส่ปุ๋ยเคมีนะครับเพิ่นก็สิลำใหญ่แน่นะครับตัวนี้เป็นพันธุ์อ่า สิเน้นเป็นอ่าแปดหนึ่งขนตางอนนะครับผมแปลงนี้เพิ่นถือกันกับแปดหนึ่งนะครับบ่ว่าจะเอาแปดเก้ามาใส่กับ หัวก็บ่ค่อยดีนะครับ อ่ามีแตาอ่ามีแตาหากนะครับ แต่ว่าหัวบ่ใหญ่นะครับตัวนี้ถือแปลงนี้นี่ถือกันกับแปดหนึ่งขนตางอนนะครับหัวเพิ่นสิใหญ่นะครับทอแขนทอขาล่ะแต่ถึงช่วงจังหวะอ่า ที่เพิ่นถอนออกหลังจากสิบเดือนไปแล้วนะครับผมอ่าก็จะมาอ่าปลูกผสมแน่นะครับมันก็มีมาผสมแน่นิดๆหน่อยๆนะครับพันธุ์เหลียงนะครับ ผสมมาแน่นะครับ อ่าก็บ่หลายนะครับแต่ว่าเน้นตัวนี้มันเป็นแปดหนึ่งพันแปดหนึ่งนะครับ อ่าหัวใหญ่นะครับตัดง่ายนะครับแต่น้ำหนักดีแต่ว่าอ่าน้ำมันจะหลายแน่นะครับหัวใหญ่เขาเน้นน้ำหนักนะครับเขาเน้นน้ำหนัก อาจจะอยู่ประมาณนี้ครับพี่น้องแปลงนี้บ่เน่าครับพี่น้องแปลงนี้บ่เน่าบ่ได้ถอนออกน้ำมูนะครับเอาไว้เป็นพันธุ์นะครับเอาไว้เป็นพันธุ์ปีหน้าน้ำนะครับอ่ากะสิหลังปีใหม่นะครับจังสิถอนออกนะครับราคามันช่วงนี้ก็ถือว่าโอเคนะครับถือว่าดีอยู่นะครับถ้ามันผู้ใดนี่บ่เน่านะครับก็ดีใจน้ำนะครับแปลงนี้บ่เน่านะครับบ่ได้เอาออกเน่าอยู่แต่ว่าบ่หลายนะครับบ่หลาย อ่ะก็ถือว่าโอเคครับแปลงนี้ ครับแปลงนี้อ่าผมมาถ่ายมื้อนี้ก็คืออ่ามาถ่ายให้เบิ่งว่าใส่ปุ๋ยเคมีนะครับ สูตร สี่สิบหก ศูนย์ ศูนย์ หรือว่าปุ๋ยยูเรียบวก กับ สิบห้า สิบห้า นะครับผสมกันแล้วก็มาหว่านรองพื้นนะครับตัวนี้หว่านรองพื้นด้วยปุ๋ยเคมีนะครับสองสูตรนี้นะครับ งามเร็วใหญ่เร็วหัวใหญ่หัวดกนะครับแล้วก็ฉีดปุ๋ยน้ำรับไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็ช่วงระยะเวลาหลังจากสามเดือนไปแล้วนะครับก็ฉีด ปุ๋ยน้ำนะครับฉีดปุ๋ยน้ำระเบิดหัวมัน ศูนย์ ศูนย์ หก ศูนย์นะครับผมศูนย์ ศูนย์ หก ศูนย์ นะครับผสมกับ ปุ๋ยเกตยี่สิบห้า ห้า ห้านะครับผสมไปน้ำแน่นะครับให้เพิ่น ได้มีไนโตรเจนกินไปน้ำนะครับใบเพิ่นจังสิบ่ร่วงบ่หล่นไว้นะครับผมเพิ่นก็สิได้ กินถาดกินปุ๋ยเข้าไปเรื่อยๆนะครับก็สิเฮ็ดให้หัวมันใหญ่นะครับแต่เฮาเฮ็ดถูกจังหวะถูกช่วงนะครับ เฮ็ดไปลักษณะนี้เรื่อยๆนะครับ ก็จะเฮ็ดให้ต้นมันเฮามีการเจริญเติบโตดีแล้วก็หัวมันดีนะครับผม เนี่ยครับกับภาพรวมๆก็ถือว่าโอเคครับพี่น้องครับคลิปนี้ผู้ใดฟังแล้วมีประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจทั้งช่องนะครับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงซ้ำนี้ครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ